การมีชีวิตอยู่ไม่ใช่แค่การหายใจ แต่คือการเข้าใจว่า ลมหายใจแต่ละครั้ง มีความหมายอย่างไร ประโยคนี้สะท้อนชีวิตของใครหลายคนได้อย่างดี โดยเฉพาะกับ Leo Tolstoy นักเขียนระดับตำนานเจ้าของผลงานยิ่งใหญ่ อย่างสงครามและสันติภาพ เขาเคยมีพร้อมทุกอย่าง ทั้งชื่อเสียงเงินทองครอบครัวที่อบอุ่น แต่ทำไมจุดสูงสุดของชีวิตกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ ที่ผลักไสเขาสู่จุดต่ำสุดได้ เรื่องราวนี้มีคำตอบที่น่าสนใจ เราลองมาติดตามชีวิตของลีโอไปพร้อมๆกัน ลีโอเกิดในตระกูลขุนนางรัสเซีย และใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่กลับต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่ตั้งแต่ยังเด็ก เมื่อพ่อและแม่เสียชีวิตตั้งแต่เขายังเล็ก ทำให้เขาเติบโตมากับความรู้สึกโดดเดี่ยว และตั้งคำถามกับศาสนาที่เขารู้สึกต่อต้านมาตลอด ความรู้สึกนี้เองที่เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัย ที่ค่อยๆงอกงามขึ้นในใจเขา แม้ช่วงชีวิตวัยหนุ่มจนถึงวัยกลางคน ลีโอจะประสบความสำเร็จอย่างมากในฐานะนักเขียน มีชื่อเสียงมีเงินทอง และมีครอบครัวที่น่าอิจฉา แต่เมื่ออายุ 50 ปี ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ความคิดด้านลบถาโถมเข้าใส่จิตใจ ความสุขที่เคยมีพลันสลายหายไป ราวกับไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ เขาเหมือนคนจมอยู่ในวังวนแห่งคำถาม คำถามที่ว่าทำไม ทำไมต้องมีชีวิตอยู่ ทำไมต้องเกิดมา ทำไมต้องตาย และอะไรคือความหมายของทั้งหมดนี้ คำถามเหล่านี้กัดกินหัวใจของเขา ราวกับสัตว์ร้ายที่คอยจ้องจะขย่ำเหยื่อ เขาหาทางออกไม่ได้ ชีวิตของเขาในตอนนั้นเปรียบได้กับชายคนหนึ่ง ในนิทานปรัชญาที่เขาเขียนขึ้นมา ชายผู้หนึ่งที่หนีเสือลงไปในบ่อน้ำ แต่กลับพบจระเข้รออยู่ก้นบ่อ เขาจึงต้องเกาะกิ่งไม้ไว้ และเห็นหยาดน้ำผึ้งหยดลงมาจากรังผึ้งบนกิ่งไม้นั้น ชายคนนั้นจึงเลียกินน้ำเพื่อบรรเทาความทุกข์ ชั่วขณะหนึ่งเขาลืมความตายไป แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังคงติดอยู่ในบ่อน้ำนั้น ลีโอเขาเปรียบตัวเองเหมือนชายในนิทาน ที่ติดกับดักแห่งความสิ้นหวัง เขาหาทางออกไม่เจอ ชีวิตของเขาเหมือนไร้ค่าไม่มีจุดหมาย เขาเคยคิดจะฆ่าตัวตายเพื่อหนีความทรมานนี้ แต่แล้วเขาก็ฉุกคิดได้ว่า หากชีวิตไม่มีค่า การตายก็ไม่ต่างอะไรกับการมีชีวิตอยู่ เขาจึงเริ่มต้นค้นหาคำตอบ ค้นหาความหมายของชีวิต ที่ไม่ใช่แค่การมีชีวิตอยู่ไปวันๆ เขาเริ่มต้นจากการศึกษาปรัชญา อ่านงานของนักปราชญ์ชื่อดังมากมาย ตั้งแต่โซโลมอนโสเครติสไปจนถึงพระพุทธเจ้า แต่เขาก็ยังไม่พบคำตอบที่ต้องการ สิ่งที่เขาพบคือความว่างเปล่า ความรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างล้วนเป็นมายา เขาจึงหันไปหาศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อหวังว่าจะเจอคำตอบที่เป็นรูปธรรม แต่วิทยาศาสตร์กลับยิ่งตอกย้ำความรู้สึกสิ้นหวังของเขา โดยเฉพาะทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วิน ที่มองว่ามนุษย์เป็นเพียงผลผลิตจากความบังเอิญ เป็นเพียงก้อนพลังงาน ที่มีค่าก็ต่อเมื่อยังมีชีวิต และจะสูญสลายไปเมื่อตาย ลีโอเขารู้สึกเหมือนกำลังเดินวนอยู่ในเขาวงกต หาทางออกไม่เจอ เขาผิดหวังกับทั้งปรัชญาและวิทยาศาสตร์ ที่ไม่สามารถให้คำตอบที่เขาต้องการได้ เขาจึงเปลี่ยนวิธีหันมาสังเกตผู้คนรอบตัว เพื่อหาทางออกจากความทุกข์นี้ เขาพบว่าคนส่วนใหญ่ มีวิธีรับมือกับความไร้ค่าของชีวิตอยู่ 4 แบบ แบบแรกคือ การยอมรับความไร้สาระของชีวิต และใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่สนใจอะไร เหมือนกับอัลแบร์ นักปรัชญาชาวฝรั่งเศส ที่เชื่อว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีถูกไม่มีผิดมีแต่ความไร้สาระ ดังนั้นจงใช้ชีวิตให้เต็มที่ ทำในสิ่งที่อยากทำ โดยไม่ต้องสนใจว่ามันจะมีความหมายหรือไม่ แต่ลีโอมองว่าวิธีนี้เป็นเพียงการหลีกหนีปัญหา ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริง เพราะสักวันหนึ่งความจริงก็จะปรากฏ และความทุกข์ก็จะกลับมาอีกครั้ง แบบที่สองคือ การแสวงหาความสุขทางโลก เพื่อลืมความทุกข์และความไม่แน่นอนของชีวิต พวกเขาไขว่คว้าหาความมั่งคั่ง ความสัมพันธ์และความบันเทิง เพื่อกลบเกลื่อนความกลัวตาย และความไร้ค่าของชีวิต ลีโอมองว่าวิธีนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการเลียกินน้ำผึ้ง ในขณะที่ยังติดอยู่ในบ่อน้ำ มันเป็นเพียงความสุขชั่วคราว ไม่สามารถเติมเต็มความว่างเปล่าในจิตใจได้ แบบที่สามคือ การจบชีวิตตัวเองเพื่อหนีความทุกข์ทรมาน ลีโอเขาเองก็เคยคิดแบบนี้ แต่เขาก็ตระหนักได้ว่า การตายไม่ใช่ทางออก มันเป็นเพียงการหนีปัญหาไม่ใช่การแก้ปัญหา แบบที่สี่คือ การใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมาย ปล่อยให้ชีวิตไหลไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่รู้ว่าตัวเองมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ลีโอมองว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่อ่อนแอที่สุด เพราะมันไม่ต่างอะไรกับการยอมแพ้ต่อโชคชะตา ปล่อยให้ชีวิตจมดิ่งลงสู่ความมืดมิด หลังจากที่ลีโอได้ศึกษาปรัชญาและวิทยาศาสตร์ และสังเกตผู้คนรอบตัวแล้ว เขาก็พบว่าไม่มีวิธีไหนเลย ที่จะทำให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ได้ แต่แล้วจุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้น เมื่อเขาได้พบกับกลุ่มชาวนาผู้ยากไร้ ที่แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่พวกเขากลับมีศรัทธาอันแรงกล้า ศรัทธาที่ทำให้พวกเขามีความหวัง มีพลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ลีโอประทับใจในความศรัทธาของชาวนาเหล่านี้มาก เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมคนที่มีพร้อมทุกอย่างอย่างเขาถึงไม่มีความสุข ในขณะที่คนยากไร้กลับมีความสุขได้ คำตอบที่เขาได้คือความศรัทธา ลีโอเริ่มหันมาสนใจศาสนา เขาศึกษาและค้นพบว่าศาสนา ไม่ใช่แค่เรื่องงมงาย แต่เป็นเรื่องของความเชื่อ ความหวังและความรัก เขาเริ่มเข้าใจว่า ชีวิตนี้ไม่ได้มีแค่ความทุกข์ แต่ยังมีความสุข ความรักและความเมตตา ที่สำคัญกว่านั้น เขาค้นพบว่าความหมายของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่การมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเอง แต่อยู่ที่การมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น การแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นตั้งหาก คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย เขาจึงเปลี่ยนวิถีชีวิต จากเศรษฐีผู้มั่งคั่งมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เหมือนกับชาวนาที่เขาเคยมองข้าม เขาบริจาคทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่ให้กับคนยากไร้ และอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หลังจากนั้นเขาเลยเริ่มต้นเขียนหนังสือ เพื่อเผยแพร่แนวคิดเรื่องการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และการช่วยเหลือผู้อื่น หนังสือของเขาได้รับความนิยมอย่างมาก และมีอิทธิพลต่อผู้คนทั่วโลก ลีโอเขาได้กลายเป็นแบบอย่าง ของการใช้ชีวิตที่มีคุณค่า ใช้ชีวิตที่ไม่ยึดติดกับวัตถุ แต่ยึดติดกับคุณค่าของความเป็นมนุษย์ เขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การมีเงินทองมากมาย แต่อยู่ที่การมีจิตใจที่เปี่ยมสุข การใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่น และการมีศรัทธาในสิ่งที่ตนเองเชื่อ การเปลี่ยนแปลงลีโอนั้น สร้างความไม่พอใจให้กับครอบครัวของเขาอย่างมาก โดยเฉพาะภรรยาของเขา ที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ลีโอบริจาคทรัพย์สมบัติ และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขาต้องการให้ลีโอยังคงเป็นนักเขียนผู้มีชื่อเสียงและมั่งคั่งเหมือนเดิม แต่ลีโอกลับยืนกราน ที่จะใช้ชีวิตตามความเชื่อของตนเอง แม้จะต้องเสียสละทุกอย่างก็ตาม ความขัดแย้งระหว่างลีโอและภรรยา ยืดเยื้อมานานหลายปีจนกระทั่งในปี 1910 ลีโอได้ตัดสินใจหนีออกจากบ้าน โดยมีแพทย์ประจำตัวและลูกสาวคนเล็กติดตามไปด้วย เขาต้องการไปใช้ชีวิตอย่างสงบ ที่สถานีรถไฟเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่น่าเสียดายที่เขาต้องล้มป่วยลงระหว่างทาง และเสียชีวิตลงในวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 1910 ด้วยวัย 82 ปี การจากไปของลีโอนั้น สร้างความเศร้าโศกให้กับผู้คนทั่วโลก แต่ในขณะเดียวกัน ชีวิตของเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย ที่กำลังค้นหาความหมายของชีวิต ลีโอได้แสดงให้เห็นว่า ความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การมีเงินทองมากมายหรือชื่อเสียงโด่งดัง แต่อยู่ที่การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า การช่วยเหลือผู้อื่น และการมีศรัทธาในสิ่งที่ตนเองเชื่อ เรื่องราวของลีโอนี้ สอนให้เรารู้ว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การมีวัตถุภายนอก แต่อยู่ที่การมีจิตใจที่สงบสุขภายใน การรู้จักพอเพียงและการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ลีโอเขาเริ่มต้นชีวิตจากจุดที่สูงที่สุด มีทุกอย่างที่ใครๆใฝ่ฝัน แต่เขากลับรู้สึกว่างเปล่าเหมือนชีวิตไร้ค่า เขาจึงออกเดินทางค้นหาความหมายของชีวิต ผ่านปรัชญาวิทยาศาสตร์ และการสังเกตผู้คน จนในที่สุดเขาก็ค้นพบว่า ความหมายของชีวิตอยู่ที่การมีศรัทธา การใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่นและการรู้จักพอเพียง เขาจึงเปลี่ยนวิถีชีวิตจากเศรษฐีผู้มั่งคั่ง มาเป็นคนธรรมดาที่เรียบง่าย อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และเผยแพร่แนวคิดเรื่องการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เรื่องราวของลีโอนั้น เป็นเครื่องยืนยันว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุภายนอก แต่อยู่ที่จิตใจภายในของเรา หากเรามีจิตใจที่สงบ รู้จักพอเพียงและใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่นเราก็จะมีความสุขได้ และนี่เป็นการค้นหาความหมายของชีวิต ในฉบับของลีโอ ลีโอไม่ได้สอนให้เราละทิ้งทุกอย่าง แล้วไปใช้ชีวิตแบบนักบวช หรือมองว่าเงินทองเป็นสิ่งไม่ดี แต่เขาเน้นย้ำถึงการรู้จักพอเพียง และการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเพื่อคนอื่น การมีเงินทองมากมายไม่ใช่เรื่องผิด ถ้าเรารู้จักใช้มันอย่างถูกต้อง และไม่เบียดเบียนผู้อื่น แล้วเป้าหมายของชีวิต ไม่ควรมีแค่ความสำเร็จ หรือความร่ำรวยเพื่อตัวเอง แต่ควรมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือการทำให้ชีวิตของผู้อื่นดีขึ้น การช่วยเหลือสังคม การสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ นั่นคือความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ เหมือนที่ลีโอได้ค้นพบคำตอบ ผมขอสรุปเป็นข้อข้อเพื่อให้เข้าใจอีกครั้ง 1. ลีโอนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ ค้นพบว่าความมั่งคั่งและชื่อเสียง ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง 2. เขาออกเดินทางค้นหาความหมายของชีวิต ผ่านปรัชญาวิทยาศาสตร์ และการสังเกตผู้คน 3. เขาค้นพบว่าความหมายของชีวิต อยู่ที่การมีศรัทธา การใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่น และการรู้จักพอเพียง 4. เขาเปลี่ยนวิถีชีวิตจากเศรษฐีผู้มั่งคั่ง มาเป็นคนธรรมดาที่เรียบง่ายเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และเผยแพร่แนวคิดเรื่องการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหานี้ ฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง ชอบตรงไหนลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่างนี้ สุดท้ายผมขอให้เรื่องราวเหล่านี้ ได้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณ ในการค้นหาความหมายของชีวิต และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขอให้คุณมีความสุขตลอดวันนี้ และพบแต่สิ่งดีๆตลอดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ